League of Legends วันนี้ขอเสนอ ซูชิปลาพาทัวร์ แดบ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  มันเจ๊ตีมันนามิมาแล้วบวกเข้าไปเลยตีมันสิบอกให้ตีมันไงลูก ไปเลนล่างแม่งไม่เจ๋งว่ะมาเลนบนดีกว่านี้มาโชว์แกะไอ้จิ้งจกมึงสู้กูเหรอสู้กูใช่ไหมจิ้งจกตีเจอน้ำกูหน่อยเป็นไงเนี่ยปั่นกาเล่นปั่นไปแล้วตีมันสิ คือเมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งตัวไงนะคราวนี้เราตั้งตัวแล้วมาเลยมานี่เลยนะมึงจะไปไหนนั่นไงแอบไว้แอบไว้ไม่รู้มันไม่รู้ไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอกนะเตรียมตัวแล้วกูเตรียมแล้ว เตรียมแล้วกูเตรียมแล้วการเล่นมาแล้วกูปล่อยน้ำไม่โดนนะมึงวิ่งไปไหนวะฮะมานี่เลยไอ้เละกูต่อยสองหนึ่งมามันทนได้แล้วมึงตายมึงตาย เมื่อกี้เราประมาทไปสักนิดหนึ่งอุ๊ยหนีไปการเล่นหนีไป หนีไป you shall not pass อืมเหมือนจะเก่งอย่างเลยนะกับคนเลือดน้อยเนี่ยเอามาสองสองตอนหนึ่งแล้วมึง มึงตายอีกจิ้งจกมึงตายมึงโดนการเล่นกูมึงโดนการเล่นกูเฮ้ยอย่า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 ดิอย่าดู แหมการฟาร์มเลนคนเดียวนี่มันช่างดีจริงแย่หน่อยนี่แย่หน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าพี่พี่ใจเย็นๆดีพี่เฮ้ยผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ผมมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ตีตะโลตีไปกูทำไมตีตะโลตีตะโล เนี่ยความจริงครับนามิมี skill combo ขั้นสุดยอดอยู่นะครับต้องใช้วิธีการ combo นี้ ulti ไปปล่อยท่าหนึ่งจากนั้นก็ใส่ skill ตาย ทำไมกูตาย เมื่อตะกี้มึงใช่ไหมไอซิเลียนมึงจะไม่ฆ่ากูนี่ไงเป็นไงล่ะเจอหนาสัตว์กูมึงอีกตัวหนึ่งแบทเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว กลายเป็นปลาเผา ปกติเวลาจะเอ็นแล้วเนี่ยครับเราต้องโชว์ความถึกด้วยกันเข้าป้อมไฟกายเออ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยภาพประทับใจวันนี้นะครับกำลังเป็นนามิเอ็กนาซัตนะครับแบบที่ไม่เคยมีใครเขียนมาก่อนปลากับหมาก็เดือบเดือบไป level up ด้วยแสดงว่าเข้ากันได้ดีนะครับเดือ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 บโอ้จบเฮ้อ